เป็นเรื่องที่น่าที่จะแสดงความคิดความเห็นมากทีเดียว เมื่อวานนี้เข้าไปดูในโลกออนไลน์โอ้โหวิจารณ์กัน
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าวิจารณ์กันยับครับ
ค่ะ
กรณีของคุณครูที่ต่อว่าด่าทอนักเรียนแล้วก็ลามไปถึงบุพการีเนี่ยนะครับ โดยวันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ตัวคุณครูผู้ก่อเหตุ ล่าสุดเนี่ยออกมายอมรับว่าเกิดเหตุนี้จริงแล้วที่หลุดพูดแบบนั้นต่อว่าด่าทอแบบนั้นเพราะว่าตนเองเครียดครับ เครียดจากการสอนยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกขณะเดียวกันครับทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงครับ
พ่อแม่ร่ำรวยไม่เคยด่าหรอก โกงเขาแดกมาหรือเปล่า ลูกถึงชั่วอย่างนี้ จะบอกให้นะ แก้ปัญหาแก้ไม่ตกอยู่ตอนนี้ กำลังจะดึงให้คนที่มันเดือดพอจะฟังน่ะ ไม่เรียนไม่ฟังกูดูสารลูกนะ หวีผมเล่นโทรศัพท์
ค่ะ
ถ้าเกิดจากความเครียดนี่สงสัยแกคงเครียดมากนะครับ
อืม
แกถึงได้ พูดแต่ละคำออกมาขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือนักเรียนคนหนึ่งครับตัดสินใจบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่คุณครูคนนี้ใช้คำพูดรุนแรงกับนักเรียนครับ แล้วก็กล่าวพาดพิงไปถึงผู้ปกครองด้วยครับเป็นถ้อยคำหยาบคาย คลิปนี้ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วก็ถูกแชร์ต่อกันไปจำนวนมากครับสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางถึงความไม่เหมาะสม ล่าสุดเรื่องนี้นะครับนายเอกทวัฒน์ เหลาสิงห์รองผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาครับอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับเป็นโรงเรียนเกิดเหตุ ได้เรียกครูที่ปรากฏในคลิปซึ่งเป็นผู้ที่ใช้คำพูดดังกล่าวมาชี้แจง ซึ่งตัวคุณครูคนนี้นะครับ ก็รับว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นระหว่างสอนคาบเช้าของวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ โดยขณะที่สอนมีนักเรียนหลายคนเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนหนังสือบางคนก็เล่นโทรศัพท์บางคนก็หวีผมบางคนก็กินขนม แล้วก็ยังพบว่าเมาส์คอมพิวเตอร์เนี่ยหายไป นอกจากนี้ครับคุณครูยังบอกว่า ประกอบกับตัวครูเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีอาการปวดขามานานแล้ว และหูก็ไม่ค่อยได้ยิน ทั้งหมดนี้กลายเป็นความเครียดสะสมก่อนที่จะหลุด ใช้คำพูดรุนแรงด่าว่านักเรียนไป แต่เพราะว่าต้องการให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีและตั้งใจเรียนหนังสือ
อันนี้ผมต้องขอโทษผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะครับ
เจ็บขา
เจ็
อ๋อ หูไม่ดีด้วย
บ ปัญหาก็เจ็บขาแล้วเดินขึ้นอาคารชั้น3จากแต่ก่อนก็มาจากห้องอาคาร11อาคาร11ชั้น3แล้วก็มาขึ้นอาคาร5ชั้น3เจ็บขาก็ไม่ลาเพราะว่าต้องการใช้เวลาให้กับเด็กเต็มที่
อ๋อสุขภาพไม่ดี
ทีนี้ เราก็พยายามเต็มที่แล้ว ปัญหาสุขภาพก็มีทีนี้ปัญหาอื่นๆทั่วไปที่หลายๆคนเคยเจอก็คือเด็กเขาไม่ได้ใส่ใจเรียนทีนี้เขาก็ไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจเสร็จก็ต้องใช้เวลาอธิบายทีนี้เวลามันก็ไม่มีเมื่อเวลาไม่มีเสร็จมันก็เกิดความเครียดสะสมขึ้นเหตุการณ์ตรงนี้ก็เกิดจากความรีบเร่งเนื่องจากเวลาเรียนไม่ค่อยมีทีนี้จากนั้นมันก็เป็นมีปัญหาในการใช้สื่อต่างๆเมื่อเวลาบีบเข้ามาเสร็จมันก็เลยเกิดความเครียด ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นมา
สืบเนื่องมาจากปัญหาสุขภาพส่วนหนึ่งปัญหาการเรียนการสอนส่วนหนึ่ง พอปัญหาการเรียนการสอนก็ต้องอธิบายชี้แจงกับนักเรียนในคาบเรียนเวลาที่จะใช้ในการเรียนการสอนก็น้อยลงกลายเป็นความกดดันของคุณครูกลายเป็นความเครียดสะสม สิ่งที่คุณครูให้สัมภาษณ์เนี่ยน่าจะหมายถึงประมาณนี้นะครับ ทีนี้ คุณครูรายนี้ยังบอกด้วยครับว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย รู้สึกเสียใจนะครับ รู้สึกเสียใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงกราบขอโทษผู้ปกครองนักเรียนทุกคนที่ได้ใช้คำพูดที่รุนแรงออกไปกับเด็กนักเรียนและพาดพิงไปถึงผู้ปกครองเช่นนั้น และยืนยันว่าจะไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ ขณะที่นายคณิตพันธ์จามรธัญวาทครับผู้อำนวยการโรงเรียนท่านกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงของโรงเรียนนะครับและเพื่อให้ได้ความจริงและความยุติธรรม จึงได้อาศัยอำนาจตามมาตรา 39 แห่งพรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการปี 46 ครับและมาตรา 27 แห่งพรบระเบียบข้าราชการครูปี 47 ลงนามในคำสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับเพื่อสืบสวนข้อเท็จจริง ล่าสุดนายชูชาติแก้วนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร สั่งการให้ครูรายนี้ครับไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรก่อนนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยไม่มีกำหนดเพื่อให้ผลการสอบสวนเรื่องนี้กระจ่างชัดออกมาครับ โดยที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ให้อยู่ในพื้นที่และเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงให้ได้ความจริงและจะได้เกิดความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับเรื่องนี้นะครับ
จริงๆแล้วในเรื่องนี้เองการที่ได้เข้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยแน่นอนหลายเสียงเนี่ยเทไปด้านของการไม่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ อืม
แต่บางส่วนเองก็บอกว่ามีความเข้าอกเข้าใจครูเหมือนกัน
ค่ะ
ที่เกิดความเครียดสะสมในการเรียนการสอนแต่ว่าครูก็อาจจะทำในสิ่งที่พลาดไป
อืม ค่ะ
เลยโดนดำเนินการแบบนี้นะครับเอานั่นคือคลิปหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคลิปเปลี่ยนชีวิตเลยแหละ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถูกเข้ากรุไปเรียบร้อยแล้วมา